สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมทศสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ทศจะพามาชมรถต้องบอกว่าเป็นรถ พี พี วี ครับยอดขายอันดับเป็นต้นๆนะอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับแน่นอนครับเราอยู่กับ Toyota Fortuner ครับสองตัวนี้ครับ TRD Sportivo ครับซ้ายมือของผมปี สองพันสิบเจ็ด ขวามือของผมปี สองพันสิบเก้า ก่อนอื่นเลยครับอันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะพามาชมคันสีดำก่อนครับตัวนี้ครับ TRD Sportivo นะเครื่องยนต์ สองจุดแปด ครับตัวนี้เป็นตัวขับสองนะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโล ราคาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนครับน้องกิฟ อ่ะสวยมากนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ แอล อี ดี มาให้ ไฟตัดหมอกนะครับ สวยๆเลย เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกัน ถัดมาด้านนี้ครับ แม็ก โรงงานครับ ตัวนี้เดิมๆนะ ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติม มาจากศูนย์ยังไง ยังแบบเดิมครับ บันไดคู่ข้าง อ่ะ ตำหนิตรงไหน มีพี่จะบอก นี่ครับผม ก็ตำหนินะก็จะมีรอยสีถลอกตรงนี้นิดหน่อย นิดเดียวครับ ในเรื่องของตำหนิ พาชมรอบคันครับน้องกิฟมาอยู่ที่ด้านหลังนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ดีไซน์แบบ เป็นทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวครับ นี่ครับ TRD Sportivo นะ ตัวนี้ติดมา Sigma โฟร์ นะ แต่จริงๆแล้วเป็นขับเคลื่อนสองล้ออยู่นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ชัดเจนครับ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ มีไฟเบรกดวงที่สาม ตัวนี้ เปิดฝาท้ายเป็นแบบระบบไฟฟ้า อ่ะทดลอง อ่า ตัวนี้เลย นี่ครับ เจ้าของเดิมก็ติดพรมมาให้นะ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับผม นี่ก็ปรับได้นะ เจ็ดที่นั่ง อย่าเก็บสัมภาระ ดึงเบาะตรงนี้ครับ อ่า พับเก็บเข้าไป แล้วก็แขวน Fortuner จะสไตล์ประมาณนี้นะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผม สวยนะ ภายใน เดี๋ยวพาไปชมภายในกันดีกว่าครับน้องกิฟภายในจะสวยขนาดไหน ไปเลยครับ นี้ผมก็อยู่ที่ภายใน ห้องผู้โดยสารนะครับของ Toyota Fortuner นะ ก่อนอื่นเลยผมชอบตัวนี้มากเลย นะครับ หน้าจอนะค่อนข้างดีไซน์มาสวยนะ เครื่องเสียงนะครับ Fortuner นะ ใช้เครื่องเสียง เจ บี แอล นะ ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของโลกเลยครับ ในเรื่องของระบบเครื่องเสียงนะ อ่ะ ถัดมาด้านนี้ครับ เป็นเกียร์ ออโต้นะ หัวเกียร์ติดลาย Kevlar มาให้สวยงามมากๆครับ เป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะ อ่ะ ผมขอแนะนำโหมดตรงนี้นะ โหมดก็จะมีโหมด Eco Car นะครับ โหมดใครอยากใช้แบบประหยัดน้ำมัน ก็ตัวนี้ แต่ถ้าอยากได้แรงอัดของเครื่องยนต์สูงๆนะ ก็จัด Power Mode ไปเลย ตอนนี้ก็ทำให้เครื่องยนต์เรา มีแรงอัดที่เพิ่มขึ้นนะ เหยียบมันกว่าเดิม แต่ก็แลกมาด้วยความสิ้นเปลืองของน้ำมันนั่นเองครับ อ่า ด้านพวงมาลัยเลยครับน้องกิฟ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ โอ้โห ออปชั่นจัดเต็มมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวปรับต่างๆ ดูดิ ต้องบอกว่าจัดเต็มพี่ มีอ่าตัวนี้เป็นเกียร์แบบ Paddle Shift นะ อ่าเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ดู อ่าถ้าเกียร์ D ก็คือทั่วไปครับขับเคลื่อนทั่วไปแต่ถ้าไปอยู่ในทางแบบลาดชัน หรือใครอยากขับแบบมันๆอ่ะอารมณ์แบบสไตล์ขับรถกระบะอ่ะ อันนี้คือ เอส สี่ นะสามารถปรับด้วยมือเห็นไหมกล้องเห็นไหม เห็นไหมครับ อันนี้ครับผมสามารถกดมือ เห็นปะเกียร์ก็จะเปลี่ยนนี่สามารถ ปรับเกียร์ด้วย พวงมาลัยมือนี่เองอ่าแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเราก็ได้ใช้นี่แหละ โหมด D ธรรมดาอ่ะ กล้องหลังมีมาให้หรือเปล่านี่ครับกล้องหลังมีมาให้นะครับชัดเจนเลยนะครับก็ถือว่าระบบปลอดภัย ก็ครบครันนะครับผมตัวนี้ พรมพรมตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมติดมาให้แล้วเรียบร้อยเข้ากับสีเบาะมากครับตัว Sportivo ก็จะดีไซน์ประมาณนี้ครับเบาะ สีดำตัดกับสีแดงนะสีแดงเข้มสีแดงเลือดหมูนั่นเองครับดูที่ด้านข้างเห็นปะด้านข้างก็จะมีหนังสีแดงนะ ค่อนดีไซน์ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยทีเดียวอ่า ดูรอบคันดูภายในแล้ว ต้องดูห้องเครื่องครับห้องเครื่องจะเด็ดขนาดไหนไปครับน้องกิ๊ฟ อ่าครับเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันกันดีกว่า อ่าตัวนี้เป็นแบบโช้คนะปกติ Fortuner ก็จะเป็นฝากระโปรงแบบนี้นะ คันเอาแต่อันนี้ครับเจ้าของเดิมนะครับจัดมาให้แล้วเรียบร้อยครับนี่เลยใส่โช้ค คู่ข้างมาให้สวยๆกันเลยทีเดียวห้องเครื่องก็ต้องบอกว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมมาจากศูนย์ยังไงก็เดิมๆครับ ไม่มีการดัดแปลงเครื่องใดๆทั้งสิ้นครับต้องบอกว่าห้องเครื่องก็สุดยอดมากๆอ่ะ มาชมสภาพรอบคันไปแล้วครับเดี๋ยวมาฟังราคากันเลยครับคันนี้นะ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo ครับปี สองพันสิบเก้า นะออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะแต่วันนี้ครับสามเหลี่ยมออโต้จัดโปรโมชั่นทุเรียนแลกแสนนะปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ล้านห้าวันนี้เหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับออกห้างป้ายแดงใช้เงินเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่กับผมครับวันนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถศูนย์บาทงวดผ่อนประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองครับสนใจรถสวยๆคันนี้นะครับติดต่อทศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ